สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุราวรรณ รอดพันธุ์ รหัสนักศึกษา 052 ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอสื่อที่มีชื่อว่า แก้วอารมณ์ของหนูค่ะ สื่อชนิดนี้นะคะ เป็นสื่อที่เกี่ยวกับเด็กที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ค่ะ ในรายวิชาเด็กพิเศษ อาจารย์อุมาพรหรืออาจารย์สนุกเกอร์ค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อนี้นะคะ 1 ก็คือเพื่อให้เด็กนะคะ ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ 2 เพื่อให้เด็กนะคะ บอกสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ค่ะ 3 นะคะ เพื่อเรียนรู้หรือทำความเข้าใจความรู้สึกหรืออารมณ์ของตนเองและผู้อื่นค่ะ 4 นะคะ ฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ของตนเองค่ะ 5 นะคะ ลดภาวะการทำร้ายตนเองอย่างรุนแรงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการใช้สื่อค่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ พร้อมกับอธิบายไปด้วยค่ะ สื่อของเรานะคะอย่างแรกนะคะ จะมีเป็นหน้าความรู้สึกต่างๆ ที่เราวาดไว้ให้กับเด็กๆค่ะ มีหลอดค่ะ แล้วก็มีแก้วที่เราวาดหน้าความรู้สึกไว้ให้เด็กค่ะ แล้วก็จะมีแก้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแก้วที่มีหน้าความรู้สึกแต่ว่าจะมีห่วงแบบนี้ด้วยค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็คือคุณครูนะคะ จะเอาแก้วทั้งหมดมาวางเรียงไว้ให้เด็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าความรู้สึกนะคะ ให้เด็กๆเลือกค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการเล่นก็คือเด็กๆนะคะ เลือกหยิบใบแบบนี้มาก่อนค่ะ สมมุติอย่างแรกเลือกหน้ายิ้มแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องมาดูว่าแก้วอันไหนที่มันเหมือนใบอันนี้นะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะ เด็กเจอแล้วอันนี้เราก็นำไปใส่ตรงใต้ก้นแก้วเลยค่ะ แล้วเราก็วางไว้ แล้วเราก็ใช้หลอดนะคะ ดูว่ามีหน้าไหนเหมือนกับใบที่เราหยิบมานะคะ สมมุติเป็นอันนี้ค่ะ เราก็ใช้หลอดนะคะคล้องค่ะ คล้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือเอามาสอดใส่หรือว่าซ้อนกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาสรุปกิจกรรมนะคะ จากสื่อที่เด็กได้เล่นหรือเด็กได้ลองทำนะคะ ก็คือเมื่อเด็กได้เล่นเกมพวกนี้แล้วนะคะ เด็กนะคะจะได้ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าใจความรู้สึกตนเองและผู้อื่น ฝึกการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ลดภาวะความรุนแรงหรือทำร้ายร่างกายของตนเองค่ะ และเด็กนะคะสามารถสื่อถึงสิ่งที่เด็กต้องการได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะรวมทั้งหมดนะคะ เด็กก็จะได้พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ ในการคล้องแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ